สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาดูที่ดินทำเลทองครับ ที่ดินสวยๆนะครับ เป็นที่นาครับ เป็นที่นาที่ติดถนนหลวงนะครับ ติดถนนหลวงหมายเลข 2076 ครับ จาก สี่แยกส้มป่อยนะครับ ไปถึง สามแยกม่วงหมากอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งจะผ่าน เส้นทางก็คือผ่านอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ แยกอีเซนะครับ แล้วก็ข้ามห้วยทับทันนะครับ แล้วก็ไปถึงแยกม่วงหมากนะครับ พิกัดที่ดินตรงนี้นะครับ ที่นาตรงนี้อยู่ที่ ระหว่าง บ้านเสียวนะครับ ถึงตำบลอีเซนะครับ อยู่ระหว่างติดกันนะครับ แต่ว่าขึ้นตำบลอีเซนะครับ อยู่ติดแผ่นปูนนะครับ ด้านขวามือนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะอยู่ติดกับ รีสอร์ทนะครับ ซึ่งห่างจากรีสอร์ทก็ประมาณสัก 100-200 เมตร ประมาณ100 เมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ติดถนนลาดยางทางหลวงหมายเลข 2076 นะครับ ด้านหน้ากว้างมากนะครับ นี่ครับผมแผนให้ดูนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ 30-40 เมตรนะครับ 45-50 เมตรได้นะครับ ด้านหลังก็ประมาณ ความยาวด้านหลังก็ประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับ ที่ดินจำนวน 3 ไร่ 1 งาน 79 ตารางวานะครับ เป็นที่ดินสวยๆนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ 0649795411 ครับ 0649795411 ครับ ราคาขายนะครับ เราเปิดราคาไว้ที่ 3,200,000 บาทนะครับ ถูกนะครับ ถูกแล้วก็คุ้มนะครับ เพราะว่าติดถนนลาดยางนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับกำลังก่อสร้างเป็น4 เลนนะครับ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ก็ รอช่วงนะครับ เพราะว่าเขาจะทำเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ดูครับ ถนนนะครับมีทางเข้านะครับ ที่นาสวยๆนะครับถ้าถมนะครับถมแล้วจะสวยมากนะครับที่นาตรงนี้นะครับ3ไร่2งาน3ไร่1งานนะครับ79ตารางวาตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับทำ รีสอร์ทหรือว่าทำเป็นตลาดก็ได้นะครับ สำหรับผู้ที่สัญจรไปมานะครับก็จะได้จอดซื้อของนะครับ หรือทำเป็นโรงงานก็ได้นะครับ ด้านข้างนะครับก็มีถนนเข้านะครับเป็นถนน ทำเป็นถนนเข้าที่นานะครับ นี่คือสุดแดนนะครับสุดเขตตรงนี้นะครับ หมุดสุดเขตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ จะมีหลักนะครับนู่นนะครับ มองเห็นเป็นพุ่มไม้อยู่ตรงนู้นนะครับสุดเขตแล้วก็จะแพนไปดูนะครับก็นู่นนะครับสวยมากนะครับ เป็นที่เงินที่ทองนะครับ ทำเลทองเลยนะครับที่ดินตรงนี้ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ 0649795411 ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กช่องนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับนู่นนะครับมองเห็นก็จะเห็นเป็นรีสอร์ทนะครับ ถ้าเดินกลับไปนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็น แผ่นปูนนะครับด้านขวามือก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ อีกนิดนึงก็จะเป็นที่ทำการอบต.นะครับห่างไม่ถึงกิโลเมตรนะครับแล้วก็จะเป็นชุมชนนะครับ ใกล้แหล่งชุมชนมากนะครับ หายากนะครับเส้นนี้ไม่ค่อยมีคนขายนะครับ สำหรับเจ้าของใหม่ท่านใดนะครับสนใจจะซื้อนะครับโทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่ดินทำเลทองนะครับหายากแล้วนะครับราคานี้นะครับ ถ้าสี่เลนขึ้นนะครับถนนสี่เลน ขึ้นนะครับทำถึงวันไหนเมื่อไหร่นะครับรับรองที่ดินพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับ ซื้อก่อนนะครับก่อนสี่เลนจะมาถึงนะครับเหลืออีกไม่กี่ช่วงนะครับสี่เลนก็จะเข้าถึง นะครับตัดผ่านตรงนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ